เสียงไก่เปิดคลิปนี่แหละสุดยอด เอาละครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผม Mister Ninepopcorn นะฮะ วันนี้เราจะอยู่กับการรีวิว เอฟ บี ที เอส บี ที ศูนย์สาม นั่นเองนะครับ ก็คือ Buddyfight บี ที ศูนย์สาม นั่นแหละ เราจะมีทั้งขีดหนึ่งแล้วก็ขีดสอง เสียงไก่อาจจะมาบ่อยนิดนึงกว่าปกติก็ขออภัยที่ห่างหายก็ไปนาน <laughs> โอเค ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับผมก็อาจจะมีเสียงอื่นแทรกด้วยก็ขออภัยด้วยทุกคนนะฮะ แต่เสียงไก่มันเป็นเอกลักษณ์ของช่องไปแล้วนะตอนนี้ โอเค เดี๋ยวที่เราจะมาเริ่มกันที่ เอส บี ที ศูนย์หนึ่ง กันเลยแล้วกันนะครับ จะเป็น box นะฮะที่มีอ่า Dragon World แล้วก็ Ancient World นั่นเอง เดี๋ยวที่กล่องผมยังไม่ได้แกะนะ มาดูกัน โอเค โอเค ด้านหลังนะก็เป็นเหมือนเดิมครับผม มีสติกเกอร์สีแดง เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่ายังไม่ได้แกะ โอเค เราก็จะแกะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยที่ เสียงไก่มาบ่อยมากอะเอาจริงๆ โอเค เราก็แกะให้เรียบร้อย โดยที่อันนี้จะเป็นหลังกล่องนะครับผม หลังกล่องเราก็จะฝึบไปแบบนี้ โอเค แล้วเราค่อยดูกันทีหลัง มา เริ่มกันตั้งแต่แรกนะครับผม นี่เลย สำหรับตัวแรกนะครับผมเป็น monster ครับ เผ่ามังกรมิติไซส์สองเนาะ มังกรมิติแอฟิสครับผม call ได้แค่ turn ละครั้งนะ แล้วก็เมื่อลงสนามครับ เราสามารถทิ้งในมือหนึ่งใบ ในมือหนึ่งใบนี่คืออะไรก็ได้ จากนั้นเปิดดูการ์ดหกใบบนสุดของกองครับนำ monster มังกรมิติหรือธง Lost World เนี่ยไม่เกินสองใบขึ้นมือที่เหลือเรียงไว้ใต้กอง ถือว่าเป็นตัวหน้ากล่องที่เก่งมากๆ เป็นตัวฟาร์มอีกหนึ่งตัวนะครับของคนเล่น Dragon Lost เนาะ โอเค ต่อมาเป็น Gargantua Dragon นะครับผม เป็น Gatling Mode นะครับผม เอ่อก็ไม่โฟกัส โอเค เป็น Gargantua นะครับ Gatling Mode cost คือสอง gauge ไว้สุดเข้า soul เมื่อลงสนามเลือกหนึ่งในสามอย่าง แต่ถ้ามาด้วย G โวเลือกได้สามครั้ง สามครั้งนะครับ ไม่ใช่สามอย่างรวด สามครั้งก็คือเราเลือกซ้ำก็ได้ ผมอย่างแรกคือยิงเลือกคู่ต่อสู้หนึ่งหน่วย อ่า แล้วก็ทำลายการ์ดหนึ่งใบ หรือยิงทิ้ง gauge คู่ต่อสู้หนึ่ง gauge อ่า เลือกได้เลย โอเค ต่อมา ตืดโอเค monster size สามของ Ancient นะครับ เป็นสายใหม่เนาะ จอมพิชิตนะครับผมเซเบรัสเซเบดิออสนะครับผม เป็น monster size สามแม่งเป็นไซส์สาม power defense แปดพันสองคีแต่ไม่มี call cost อ่า มันเก่งนะ มี skill double attack ด้วย เมื่อลงสนามครับนำ monster size สี่หรือว่า อ่า Overcase นะครับผมไม่เกินหนึ่งใบจากกองขึ้นมือและสับกองการ์ด แล้วก็ skill นะครับเป็น skill เฉพาะของสายนี้เลยก็คือเทียบเท่ากองทัพ นะครับผมถ้ายืนอยู่ตัวเดียวเอฟเฟกจะเกิดง่ายๆเลย ตัวนี้บอกว่าถ้ายืนอยู่ตัวเดียวครับ power defense บวก สองพัน แล้วก็หนึ่งคิแล้วก็การ์ดทุกใบเราไม่ถูกทำลายไม่ถูกยกอ่าไม่ถูกนำกลับขึ้นมือนั่นเองจากความสามารถ โอเค ไปกันต่อ ออกมาเป็นเวทของสายนี้นะครับผม อ่ะขอ cast cost ครับผมทิ้งมังกรและเต็มทันหนึ่งใบในมือ ได้ charge gauge ได้หนึ่ง life แล้วก็จั่วสองใบ แล้วก็ถ้าการ์ดที่ถูกทิ้งนะครับผมไม่เป็น cast cost ให้ใบนี้นะ เป็น monster size นะครับผม ไซส์ของการ์ดที่ถูกทิ้งเนี่ยสี่หรือมากกว่าจะได้จั่วเพิ่มหนึ่งใบ อ่าเป็นใบฟาร์มนั่นเอง โอเค ไปกันต่อ ว่าเดี๋ยวมันจะช้าเกินไปเพราะว่าผมความแบบนี้ดีกว่า ครับผม โอเค ต่อมาเป็น monster ของ Lost World อ่า โอเค ถือว่าเป็น ตัวนี้ครับผมชื่อ อ่า Ancosless นะครับผม Noid Deck Noid Deck นะ เออ power หมื่นเจ็ดนะครับผม defense ห้าพันมีสามคิ เมื่อลงสนามนะครับผมหรือถูกทำลาย เลือกการ์ดคู่ต่อสู้ใบหนึ่ง power defense ลดหนึ่งหมื่นและสามคิ แล้วก็เมื่อโจมตี ทิ้ง gauge คู่ต่อสู้หนึ่งใบแล้วชาร์จหนึ่ง gauge นะผมมีตีได้สองครั้งนะ double attack ก็เก่งใช้ได้เลย ต่อมาครับเป็นใบ search อ่าฮะมาสักทีใบ search ของ กองทัพมังกรเอ้ยกองพลมังกรโลหิตนั่นเอง นะผมเป็นใบ search นี้เป็น queen เนาะเจ้าหญิง เจ้าหญิงทมินอาบโลหิตนะครับผม มันบอกว่าไซส์ศูนย์ ถ้าเราจะ call อ่าพวก กองพลมังกรโลหิตเนี่ยจำนวน gauge ที่ต้องใช้ในการจ่ายลดลงหนึ่ง อ่าลด gauge ที่ต้องจ่ายด้วย แล้วก็เมื่อลงสนามผมทิ้งมือหนึ่งใบ search monster กองพลมังกรโลหิตที่มีคำว่า I อยู่ในชื่อการ์ดนะครับพุ่งขึ้นมือแล้วก็สับกองการ์ด ใบ search มาแล้วนะฮะ รอคอยใบ search กันมา ต่อมาเป็นนี่ สาย Lost World Dragon Lost นะครับผมเป็นใบทิ้งนั่นเอง เป็นใบทิ้งมังกรมิตินะครับผม Ancos Ancos บอกว่าเมื่อถูกทิ้งจากมือแล้วเรามีมังกรมิติในสนาม ได้หนึ่ง gauge หนึ่งจั่ว อ่าหนึ่ง gauge หนึ่งจั่ว แล้วถ้า flag เราไป Lost อีกก็ได้จั่วเพิ่มอีก เป็นชาร์จจั่วสองถ้าเป็น Lost เนาะ โอเค ต่อมาเป็นกาดาว กาดาวแล้วผมบอกว่าถ้าเรามีดากอต ดากอตนะที่มี soul สองใบหรือมากกว่า ไล่กันที่ได้เราต้องจ่าย cost ไม่ต้องจ่าย cast cost cast cost คือสอง gauge สองเลือด ครับผมเคาน์เตอร์เลือกการ์ดคู่ต่อสู้ไม่เกินสามใบ นะ power defense ลดห้าพันและสามขี โอเค เป็นใบป้องกันนั่นแหละครับผมเป็นใบลดพลังของ Dragon World มาเพิ่ม ต่อมาเป็น นี่ครับผมจอมจักรพรรดิ เซเบริออสลอสอ่าเป็น monster size หกเลยนะ stack power นี่ over มาก power สามหมื่น defense สองหมื่นมีสี่คี <laughs> ครับผม ติด Lost Vader ด้วยนะ โอเค การ์ดใบนี้สามารถ call ได้ด้วยความสามารถของมังกรไร้เทียมทานเท่านั้น อ่า จากความสามารถของเผ่าตัวเองง่ายๆ call cost คือนำมังกรไร้เทียมทานไซส์ห้าจากสนามลงลงช่อง drop ครับผม สักครู่ โอเค เมื่อเข้าสู่สนามครับผมทำลายการ์ดสู้ทุกใบ และสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งเท่ากับการ์ดที่ถูกทำลาย แล้วก็เทียบเท่ากองทัพครับ ยืนอยู่ตัวเดียวมีเอฟเฟกต์เกิด monster ถ้าตัวมันยืนอยู่ตัวเดียว การ์ดทุกใบเราไม่ถูกทำลาย ไม่ถูกนำกลับขึ้นมือและไม่ถูก rest ด้วยความสามารถคู่ต่อสู้ มี skill penetrate แล้วก็ quadruple attack ตีสี่ครั้งสี่ครั้งสี่ cri penetrate เก่งมากนะครับผม แต่ว่าไซส์หกน่าจะเรียกได้ชาร์จนิดนึงก็ slow ไปนิดนึง ผมต่อไปเป็นเจ้ามังกรไร้อุปสรรค อ่า เป็นเวท เป็นเวทที่เพิ่มเพิ่มแนวการโจมตีหรือแนวป้องกันให้กับสายนี้ได้อย่างดีเลยนะผมจ่ายหนึ่ง gauge ครับจั่วหนึ่งใบก่อนเคาน์เตอร์จั่วหนึ่งใบก่อนเลยแล้วเลือกหนึ่งในสองอย่าง อย่างแรก call monster ไร้เทียมทานครับ จากมือเราไม่เกินหนึ่งใบนะโดยจ่าย call cost หรือ stand monster มังกรไร้เทียมทานบนสนามเราหนึ่งใบ จะลุกหรือจะ call อ่าจะลุกหรือจะ call นะครับผม ต่อมาเป็น b e r e t Right ครับผมเป็นเวทของฝั่งสายภาคี ภาคีมังกรสายสัมพันธ์เนาะ cast cost นะผมจ่ายสอง gauge และพลังชีวิตหนึ่งหน่วยเคาน์เตอร์ทิ้งใบสุดของกองเราสามใบ จากนั้น call monster ภาคีมังกรสายสัมพันธ์ไม่ทั้งหมดที่เจอกี่ใบก็ได้แล้วผม โดยจ่าย call cost อ่า สมมุติ ถ้าเราเจอไซส์หนึ่งสามตัวก็ call size หนึ่งสามตัว ถ้าเราเจอคิงอากิโตะเราก็สามารถ call ได้โดยจ่าย cost นะฮะ โอเค ก็เป็นใบเพิ่ม wave หรือเพิ่มแนวป้องกันก็ได้นะผม ต่อมาเป็นของ Lost World Dimension Deny เป็นเวทมนต์ตัดเวทนะไล่ได้ถ้าคู่ต่อสู้ไล่เวท อ่าเคาน์เตอร์ ยกเลิกเวทมนต์ที่คู่แข่งไล่แค่นั้นเลย ง่ายๆ ตัดเวทกันง่ายๆอย่างนี้เลยของ Lost นะฮะ ต่อมาครับโทเบลกลาดา วันนี้บอกว่าเทคจากมือเคาน์เตอร์ เลือก monster ดากอตนะดากอตบนสนามเราหนึ่งใบ สามารถทิ้งการ์ดใบนี้จากบนมือและจ่ายหนึ่ง gauge stand การ์ดที่เลือกนะครับผมดากอตก็ตอนนี้ก็ยังมีแค่กาก้าเนาะอ่าแต่อนาคตจะมีอีกแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วง ต่อมาเป็นเวท เป็นเวทยัด soul แล้วกัน เวทยัด soul ของฝั่งอ่ากองพลมังกรโลหิตนะครับผม วิญญาณที่สอดประสาทนะครับผมเรซงเดตใช่ปะผมน่าจะนี่แหละเรซงเดต นำการ์ดนี้เข้าสู่ soul กองทัพมังกรโลหิตบนสนามละหนึ่งใบครับผม ถ้าอยู่ใน soul คู่ต่อสู้ห้าม call monster จาก drop zone อ่าห้าม call มอนจากหลุม แล้วก็ถ้าการ์ดนี้ การ์ด ถ้าการ์ดนี้อยู่ใน soul ของ กองพลมังกรโลหิต การ์ดใบนั้นนะครับผมจะได้ defense บวก สามพัน และ move ถือว่าเป็น ใบที่ดี ดีและดีมาก เพราะว่าทั้งขัด ขัดได้ไม่เข้าเข้าจากหลุม แล้วก็ทำให้ defense เราเพิ่มขึ้น แล้วก็ move ได้ด้วย ย้ายช่องได้ ครับผม ต่อมาเป็น D ดีคายเป็นเวท จะบอกว่าป้องกันของ อ่ามังกรมิติก็ได้ครับผม ไล่ได้ถ้ามีมังกรมิติสนาม cast cost ทิ้งมือหนึ่งใบ เคาน์เตอร์จนจบ turn นี้การ์ดทุกใบได้รับ critical ลบสองการ์ดทุกใบนะ item monster ตัวใหม่ตัวเก่าลงมาก็โดนลดนะฮะ อ่า โอเค ต่อมา <coughs> ขออภัย ต่อมาเป็น Max Dragon size ห้าผมผมจะเรียก Max Dragon ผมติดปากเป็น Max Dragon มันคือมังกรไร้เทียมทาน โอเค ครับผม power สองหมื่นห้าพัน defense หนึ่งหมื่นห้าพัน มีสี่ critical call ได้จากความสามารถของมังกรไร้เทียมทานเท่านั้น call cost นำมังกรไร้เทียมทานไซส์สี่ในสนามลงช่อง drop เมื่อเข้าสู่สนามนำ monster ไร้มังกรไร้เทียมทานจากกองไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือ อ่ะ search ขึ้นมือได้เลยตัวหนึ่ง แล้วก็เหมือนเดิมครับเทียบเท่ากองทัพ ถ้าอยู่ตัวเดียว การ์ดทุกใบไม่ถูกไม่ถูกทำลาย ไม่ถูกยก แล้วก็ไม่ถูกไม่ถูก rest ด้วยความสามารถนะผมมี penetrate แล้วก็ triple attack ตีสี่ครั้งเนาะโอเค ต่อมาเป็นไซส์สี่ครับผมของสายมังกรไร้เทียมทาน power หมื่นห้า defense หนึ่งหมื่น อ่ามี skill double attack call ได้จากความสามารถมังกรไร้เทียมทานเท่านั้น call cost นำไซส์สามลงหลุม ผมเมื่อเข้าสู่สนามนำ monster ไร้เทียมทานจากกองไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือสับกองการ์ดจากนั้นใน turn นี้และ turn ถัดไป turn นี้และ turn ถัดไปนะฮะ defense จะบวกหมื่นห้า อ่ะยืนง่ายๆคือสอง turn แรกที่มันลงมา มันจะบวก defense หมื่นห้าแต่ถ้ามันอยู่ยัน turn ที่สามเนี่ย มันจะ defense จะเหลือหมื่นเดียวเท่าเดิมแล้วนะอ่ะ แล้วก็เทียบเท่ากองทัพครับ การ์ดทุกใบเราไม่ถูกทำลาย แล้วก็ไม่ถูกนำกลับขึ้นมือจากความสามารถคู่ต่อสู้ แค่นั้นเลย โอเค อันนี้โอ้การติดการติดการติด เกือบลืมเวทสำคัญ เวทสำคัญมากนะครับผมสายนี้สำคัญสุดๆนะครับผม Overcast ครับผมเซตได้แค่หนึ่งใบ เราสามารถ มี monster นะครับผมมังกรไร้เทียมทานบนสนามเราเนี่ย ไซส์รวมกันไม่เกินหก ต้องเป็นเผ่ารวมเผ่าของมันรวมกันไม่เกินหกนะครับผม แล้วก็ความสามารถของการ์ดทุกใบในสนามเราไม่ถูกยกเลิก จากความสามารถคู่ต่อสู้ อ่า แล้วก็เมื่อจบ turn แต่ละฝ่ายนะ จบ turn เราจบ turn เขา จบ turn คู่ต่อสู้นั่นแหละ อ่า สามารถ call มังกรไร้เทียมทานที่มีไซส์สี่หรือมากกว่าจากมือหรือ drop zone ได้โดยจ่าย call cost จากมือหรือ drop นะฮะ โอเค แม่งจาก drop ก็ได้ ถือว่าเก่งมากๆครับผม แต่สมัยนี้ก็ยุคนี้ก็มีใบขัดเยอะแยะเนาะ ต่อมาครับผมผู้พิชิตสวรรค์ นำ monster จอมพิชิต เขาบอกนำได้แค่จอมพิชิตนะผม จอมพิชิตเซเวดิออสหรือ Overcast จากกองหรือ drop zone ไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือ ใบขุด นะครับผม โอเค ต่อมาเป็นนี่เลย กาเลนชิล เป็นใบป้องกันของ Dragon World ต้องบอกเป็นของ Dragon World เพราะว่าสายไหนก็ใส่ได้ครับ <laughs> มันจำเป็นจะต้องเป็นสายเผ่ามังกรเทพอย่างเดียวนะครับผมและได้ถ้าคู่ต่อสู้ในระหว่างการโจมตีของคน turn คู่ต่อสู้นะจ่ายหนึ่งเลือด ยกเลิกการโจมตี จากนั้นนะครับผมนำการ์ดจาก drop zone เราไม่เกินหนึ่งใบเข้า soul เผ่ามังกรเทพบนสนาม อ่า ถามว่าทำไมถึงบอกว่าไม่ไม่จำเป็นจะต้องเผาเพราะว่ามันยกเลิกการโจมตีเลย แต่แค่ ยัด soul เนี่ย ยัด soul ให้เผ่ามังกรเทพเนี่ยเป็นของแถม อ่า นะครับผม ต่อมา ดาบใหญ่มังกรเทพกาบัสเตอร์ อ่า จ่ายเป็น Equip Cost นะครับผมหนึ่ง gauge มี power สามพัน กับสามคีเองนะ แต่ว่า การ์ดใบนี้บนสนามเราจะไม่ถูกนำกลับขึ้นมือและไม่ถูก rest จากความสามารถถูกทำลายได้ อ่ะ แล้วก็เมื่อ monster ของคู่ต่อสู้ถูกทำลาย นะฮะด้วยการโจมตีด้วยความสามารถของการ์ดเรานะฮะจนจบ turn นี้การ์ดใบนี้ critical บวกหนึ่ง อ่ะถูกตีตายถูกเอฟเฟกเรายิงตายนะครับผมใบนี้ก็จะบวกคีแค่จนจบ turn นะฮะ โอเค ต่อมาเป็นมังกรภาคีสานสัมพันธ์ไซส์ศูนย์ นะครับผมนุ่มนิ่มนะฮะนุ่มนิ่ม วาคาดิโตะนะครับผม มี skill ดีแชร์นะฮะแล้วก็ดีคือเมื่อการมีเข้าสู่สนามสามารถจ่ายเลือดหนึ่งหน่วย ถ้าจ่ายแล้วผมทิ้ง gauge คู่ต่อสู้ใบหนึ่ง อ่า เพื่อนลง หรือตัวมันลง นะดีแชร์นะ จ่ายเลือดยิง gauge จ่ายเลือดยิง gauge ง่ายๆ โอเค ถือว่าเป็นใบตัด ตัดทรัพยากรได้ระดับหนึ่งนะฮะสำหรับคนที่อยากใส่เนาะ ต่อไป เป็นใบเวทนะครับผม อันนี้จะเรียกว่าเป็นใบ ใบเวทป้องกันแล้วกันของฝั่งแม็กดราก้อนหรือมังกรไร้เทียมทานนั่นเอง นะครับผม อ่า แค่คอนะผมจ่ายสอง gauge counter เลือกมังกรไร้เทียมทานเราใบหนึ่ง แล้วก็ rest การ์ดคู่ต่อสู้ทุกใบที่มี critical น้อยกว่าหรือเท่ากับ critical monster ที่เราเลือก สมมุติ เลือกอ่ะเลือก ตัวไซส์นี่ก็ได้ ไซส์สี่ มีสามคีสองคีอ่ะประมาณนี้เราก็ rest ทุกใบที่มีสามคีหรือสองคีทั้งหมดนะผมง่ายๆเลย ต่อมา เป็นใบป้องกันอีกหนึ่งใบนะครับผมของสายนี้เคาน์เตอร์เลือก monster มังกรไร้เทียมทานบนสนามเราหนึ่งใบนะเราได้รับพลังชีวิตเท่ากับไซส์นะ และจะจบ turn นี้ครับผมครั้งต่อไปที่การ์ดใบนั้นจะถูกทำลาย ยกเลิกการทำลาย ไม่ใช่ยกเลิกการโจมตีนะ ยกเลิกการทำลายนะฮะสมมุติพวกที่บอกว่าตีห้ามยกเลิก เราไม่ได้ยกเลิกการโจมตี เราแค่ไม่ถูกทำลายก็ได้การ penetrate ได้ เพราะ penetrate จะต้องทำลายสำเร็จก่อน โอเค ต่อมาครับผม เป็น เป็นใบ <laughs> เป็นใบทำลายแล้วกัน ไม่ใช่ใบกันมันคือใบทำลายเลย จ่ายสอง gauge ครับ เลือกมังกรเล่นทางบนสนามเราหนึ่งใบทำลายการ์ดทุกใบที่มี critical เท่ากับหรือน้อยกว่าการ์ดที่เราเลือก อ่า สมมุติเลือกตัวสองคีก็ทำลายการ์ดที่มี สองคีหรือต่ำกว่าทั้งหมด นะครับผม อ่าทำลาย เวทไม่ได้นะทำลายเวทเซตไม่ได้ เพราะว่าเวทเซตไม่มี critical อ่า ง่ายๆเลย ทำลายได้แค่ monster กับ item นั่นแหละ นะครับผม ต่อมาเป็น monster ของ Lost World ที่กิน gauge เยอะมาก นะครับผมเอพิสโตอิรากุนิสนะครับผม แต่ว่า stat มัน power ห้าหมื่นห้าคี defense หนึ่งหมื่น ครับผม แต่ call cost คือสิบ gauge เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามครับนำการ์ดจาก drop zone เราไม่เกิน ห้า ใบเข้า soul การ์ดนี้ มีตั้ง ห้า soul เลยนะ แล้วก็เราไม่รับความเสียหายจากความสามารถของ monster คู่ต่อสู้ของ monster เท่านั้นนะฮะ monster ที่มีเอฟเฟกต์ยิงเอฟเฟกต์ skill penetrate ก็เราก็ไม่รับความเสียหายนะครับผม แล้วก็เมื่อการ์ดแล้วก็การ์ดใบนี้ครับไม่ถูก rest และ critical ไม่ถูกลด แล้วก็ skill แม่งเยอะมาก Move Penetrate Triple Attack Soulguard Counter Attack อ่า โอเคนะ ถือว่าเป็นตัวที่เก่งแต่กินคอร์สแต่ใบนี้มาช่วยครับ <laughs> วงพลเวจีครับ เป็นเวทของ Lost World เนาะจนจบ turn ครับผม การ์ดทุกใบในมือนะ บังคับแค่ในมือ จะสูญเสีย call cost cast cost และ equip cost นะครับผม ก็คือเนี่ยเขามีคำอธิบายวงเล็บมาเลยว่า เราสามารถใช้การ์ดบนมือได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าคอร์สง่ายๆเลย เขาอธิบายมาให้ ในมือเท่านั้นนะ อ่า ต่อมาครับผมเป็นจะเรียกว่าเป็นตัวกันหลุดก็ได้ แต่ถามว่าใส่ไหม ก็แล้วแต่คนนะผมเผื่อใครอยากแบบ อยากชาร์จ gauge <laughs> อยากมี gauge เยอะๆก็ใส่ตัวนี้ได้นะสำหรับสายกองทัพ กองพลแล้วกันไม่ใช่กองทัพกองพลมังกรโลหิตครับผม แล้วก็ขอข้อทับจ่ายสอง gauge นำสองใบบนสุดของกองเข้าสู่ soul แล้วก็เมื่อ monster คู่ต่อสู้ถูกทำลาย เราได้ได้รับหนึ่ง gauge อ่ะ อันนี้จะแตกต่างจากสองตัวที่ออกมาก่อนหน้านี้สองตัวที่ออกมาก่อนหน้านี้คือจากความสามารถของเรานะครับผม ตัวหนึ่งจะได้เลือด แล้วก็ buddy ก็คือไอจะได้ยิง life แต่ว่าตัวนี้แค่คู่ต่อสู้ถูกทำลายครับ เราได้รับหนึ่ง gauge ถูกทำลายจากอะไรก็ได้นะ อ่ะ ต่อมาเมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของแต่ละฝ่าย แต่ละฝ่าย นะครับผม เลือก monster ที่ rest อยู่ เอ้ยที่ stand อยู่คู่ต่อสู้ไม่ใช่ rest stand อยู่คู่ต่อสู้ใบหนึ่ง จากนั้นให้ตีมัน ย้ายเป้า เรียกว่าย้ายก็ไม่ได้ เรียกว่าดึงดึงมาตี ต่อยกูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ มี skill double attack soulguard แล้วก็ counter attack นะครับผม โอเค ต่อมาเป็น เซเลกาดรา นะครับผม เมื่อโจมตีครับนำเผ่ามังกรเทพจาก drop zone เข้า soul มังกรเทพในสนาม แล้วก็ถ้าทำเราได้จั่ว ใบจั่ว แล้วก็เป็นใบที่ตีด้วยนะ แต่ว่าถามว่าใส่ไหมก็แล้วแต่คนครับอันนี้นะ ต่อมาเป็น กามมังกี้นะฮะเป็น เผ่ามังกรเทพไซส์ศูนย์เนาะนะแล้วก็เมื่อมันบอกว่าเมื่อดากอนเราโจมตีครับ ทิ้ง gauge คู่ต่อสู้ใบหนึ่งจากนั้นเราชาร์จหนึ่ง gauge ใช้ได้แค่ turn ละครั้ง ถือว่าเก่ง ถือว่าเป็นตัวตัดทรัพยากร ได้นะครับผม ตัดทรัพยากรคู่ต่อสู้ได้ ต่อมาครับเป็นเวสเซตที่ คนเล่น Dragon Lost World รอคอยอยู่ระดับหนึ่งเลยนะผมเป็น Lost Stone นะเป็นเวสเซตนะครับผม ความสามารถของมังกรมิติทุกใบเราไม่ถูกยกเลิก อ่าก็ power defense บวกอีกสองพัน เคาน์เตอร์ครับ ทิ้งมังกรมิติในมือเราใบหนึ่ง ถ้าทำจนจบ turn นี้ความเสียหายที่เราได้รับครั้งต่อไปลดลง สาม เป็นใบกันด้วย เป็นใบที่แบบกันใบแล้วก็กันเราด้วยนะครับผม ถือว่าเป็นใบที่รอคอย แล้วติดเผ่ามังกรมิติ อ่า โอเค ต่อมา เป็นภาคีมังกรภาคีสายสัมพันธ์นะ ไซส์หนึ่ง มี skill D share แล้วก็ดี ครับผม เนิบนับ เนิบนับ เฮริบาระ <laughs> ชื่อน้องแบบแต่ละตัวเนาะ โอเค เมื่อกำนี้ก็สู่สนามครับ ถ้ามีภาคีใบอื่นอยู่ เราได้เลือดสองหน่วย เมื่อลงนะ แล้วก็ดีครับ power และ critical ไม่ถูกลดลงด้วยความสามารถคู่ต่อสู้ อ่า ทั้งบอร์ดเรา critical ไม่ถูกลด ต่อไปเป็นเกราะแห่งผู้พิชิตคินโก <laughs> เป็น item ของเผ่ามังกรไร้เทียมทาน นะครับผม equip cost จ่ายหนึ่ง gauge และพลังชีวิตหนึ่งหน่วย จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยอ่ะ การนี้สามารถโจมตีได้ถ้าเรามีเผ่ามังกรไร้เทียมทานอยู่ในช่องกลางก็ตามนะครับผม เขาเขียนก็ตามมาด้วย แล้วก็เมื่อการนี้โจมตีครับ ถ้าเรามีมังกรไร้เทียมทานอยู่บนสนามเราจะจบ turn การนี้ได้รับ double attack ตีสองครั้ง อ่า ตีข้ามหัวก็ได้แถมตีสองครั้ง ต่อมา แม่งเสริมความแกร่งของ Ancient World ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับผมเป็นขวานอัศนีฟ้าครามนะ Emperor Agito <laughs> ถือว่าเป็นตัวที่รอคอยกันใช้ได้เลยนะ Power Defense แปดพัน เลยครับ แล้วก็สาม Critical เนาะ call cost คือนำ monster มังกรภาคีสายสัมพันธ์บนสนามเรา และภาคีมังกรสายสัมพันธ์จาก Drop Zone รวมกันไม่เกินสี่ใบเข้า soul การ์ดนี้และจ่ายสาม gauge อ่า แล้วก็มี Spiral D Share การ์ดนี้ได้รับ D ของ monster ที่มี D Share ใน soul ของเราทุกใบ และได้รับ Power สองพัน ต่อจำนวนการ์ดใน soul <laughs> ถือว่าบวกพลังได้แบบมหาศาลมากนะผม แล้วก็เมื่อเริ่มต้น Attack Phase เราครับ ทิ้งใบสุด ทิ้งใบสุดของกองเราสามใบ นำการ์ดที่มี skill D Share กี่ใบก็ได้เข้า soul และตัวมันมี Penetrate Double Attack Soul Guard ฮ่าฮ่าถือว่าเป็นตัวเสริมทัพที่แข็งแกร่งมากๆของภาคีสายสัมพันธ์นะครับผม ต่อมา จริงๆเราก็เห็นในการ์ตูนกันแล้วนะครับผม โอเค ต่อมาเป็น ขวานอัศนีฟ้าคามอากิโตะ อ่า monster size หนึ่งเนาะ บอกว่าภาคีสายสัมพันธ์ทุกใบของเราได้รับ skill soul guard นี่คือตัวของมันนะฮะ ตัวมันแจกนะ ตัวมันต้องอยู่บนบอร์ดถึงจะแจกให้เพื่อน แล้วก็ skill D ครับผมเมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของเรานำการ์ดจาก drop zone เราหนึ่งใบเข้าสู่ soul การ์ดใบนี้ได้ ทุกตัวก็จะได้รับเทคนี้ ก็คือเอาจากหลุมเข้า soul แต่ว่าตัวอากิโตะเป็นคนแจก soul guard ถ้าสมมุติเขาตีอากิโตะตาย แล้วเขาตีตัวอื่นที่มี soul อยู่ soul ไปเลยนะฮะ ตายไปเลยครับ ไม่มี skill soul guard เนาะ โอเค อธิบายกันง่ายๆ ต่อมาเป็น เล็บสลาตันวิงส์เป็น monster size ศูนย์ของภาคีเนาะเคาน์เตอร์นะผมใน turn คู่แข่งถ้ามีมังกรภาคีสายสัมพันธ์บนสนามเรานำการ์ดใบนี้จาก drop zone วางไว้ใต้กองและจ่ายหนึ่ง gauge เราได้เลือดสองหน่วย อ่ะเก็บตัวเองจากหลุมเข้ากองแล้วก็ได้เลือดสองแล้วก็ skill D ถ้าการ์ดใบนี้โจมตีแล้วทำลายคู่ต่อสู้สำเร็จยิงเลือดหนึ่ง ทำตีและทำลาย monster สำเร็จนะครับผมได้ยิงหนึ่ง life อ่า ต่อมาเป็นใบนี้เป็นใบกันของภาคีนะครับผม อ่าภาคีมังกรสายสัมพันธ์ The Aura Aura Fight ฮ่าฮ่า Aura Aura <laughs> เคาน์เตอร์ครับผมเลือก monster ต่อสู้หนึ่งใบครับผมจนจบ turn นี้ critical ลบหนึ่งตามจำนวน monster D share บนสนามเรา อ่า ถือว่าเป็นใบที่ใบกันที่ใช้ได้เลยนะครับผม ต่อมาเป็นถุงมือสายสัมพันธ์นะครับผมบรอนโกฟ นะครับผม อ่ามี power สี่พัน สองคิ Equip Cost คือจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย แล้วก็ใบนี้สามารถโจมตีได้แม้เรามีมังกรภาคีสายสัมพันธ์ในช่องกลางก็ตามนะครับผม แล้วก็ความเสียหายที่เรารับ นอกเหนือจากการโจมตี นะนอกเหนือจากการโจมตีก็คือพวกยิง life พวก penetrate นะผมลดลงหนึ่งหน่วย แล้วก็ effect D คือแจกให้ทุกคน การ์ดนี้ไม่สามารถถูกทำลายด้วยความสามารถ อ่า เป็นใบที่ทุกคนรอคอยอีกใบหนึ่งโอเค โอเคครับ ต่อมาเรามาลุ้นหลังกล่อง จะเป็นอะไร จะเป็นอะไร เบอะ เบอะโอเคนั้นจะชัดจะเป็น โอเคครับผม มันเป็นสีเหลืองแล้วมัน มันจะอ่านยากนิดนึงนะครับผม เป็น มังกรเจิดจ้า ทำนายสวรรค์คอสฟาเนสแอสโทโรเกีย นะครับผมก็จะเป็นตัวในบล็อกขีดสองเนาะโอเค เดี๋ยวเราไป ต่อกันที่ขีดสองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย